Colt นะครับ รอตอกเลขนะครับ มาทั้ง Defender 9 มม 45 Python Elite ตัวนี้ไหน Competition ตัวพิเศษนะครับ ตัวนี้เป็น Gold ครับ สีดำมาพร้อมบอแม็ก ตัวนี้หายากหายากมากไม่ได้แต่งนะ ก็คือเขาแต่งจากโรงงาน เพราะว่าเป็นตัวสุดท้ายที่เป็นสีดำนะครับ Limited Edition โหหายากมากหายากมากๆตัวนี้ แล้วก็เขาตัวคลาสสิกตัวดำนะครับGold ครับ บอแม็ก Gold ครับ 9 มม ไม่มีบอแม็ก แล้วก็เป็นตัว Limited ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น New Britain นะหรือ Python แกะลาย 6 นิ้ว โอ้โห อย่างงาม Factory Engrave นะจ๊ะโจฟอร์ดคนเห็นแล้วมั้งอุตส่าห์ไปหามา ใครที่จัดไม่ทัน ตัวนี้ก็คือ Python ตัวพิเศษ Prototype มีเอกสารมาด้วย ตัวนี้เลยนะ มาพร้อมกล่อง พวกนี้อินเลทองนะ อยากรู้มานานแล้ว ตัวนี้อยู่ไหมอยู่ครบ สาย Colt กรีด
ไอ้ Colt Defender มีรูระบายแก๊สหรอ
Colt Defender มีรูระบายแก๊สหรือเปล่าหมายความว่าไง เดี๋ยวเดี๋ยวรีวิวอยู่
ถ้ามีรูระบายแก๊สนี่ของปลอมด้วย
ตัวนี้ Colt John M. Browning ไม่มีรูระบายแก๊สบนหัวดิ บ้าตัวนั้น
มีรูระบายแก๊สแต่ของปลอม
ไม่มี
ผมถามดูแกมีป่ะ
ตัวนี้เป็นตัว John M. Browning นะครับ สังเกตได้ว่าเขาทำระลึก มันจะเป็นตัวแบบตันๆ เอวเต็ม แม็กก็เป็นแบบห่วงนะครับ เป็นทำระลึกของจอห์นเอ็มบราวนิงก็จุดเจ๋งแม่งก็คือ เขา มีรูปของตัว Colt กับจอห์นเอ็มบราวนิงอยู่ตรงนี้ ก็ สำหรับที่อเมริกาตัวนี้โคตรหายาก โคตรหายาก
มีไหม
แล้วก็ ตัวนี้ก็คือ ตัวนี้คือ San Diego Police นะครับทำให้ Police ที่ San Diego นะครับโอ้หายากหายาก เทพทั้งนั้น โอ้ ตัวนี้เหมือนมีตำหนินิดหน่อยนะ ไม่ได้กัน ผมว่าแหละจาก collector ที่นู่นเนี่ย resale ที่นู่น สภาพพวกนี้คือ new inbox นะ Never been shoot unfire นะฮะปืนที่เอาเข้ามาคือ unfire หมด อ๋อ โอ้โหไอเจอแล้วที่มันเป็นรอยเพราะไอคนใส่ มันเอากุญแจไว้ตรงนี้ ก็ต้องเป็นรอยสิครับ โอ้ ปวดกระบาล custom นะฮะฝากถึงศุลกากรหน่อย รักษา product ผมนิดนึงตรวจและยัดมั่วอย่างนี้ไม่ได้นะ เสียของหมด ขอบคุณนะครับ นี่คือของที่เข้ามา